มาเก็บหมากม่วงหิมพานต์ครับมื้อนี้ พุ่นกำลังสั่นอยู่พุ่น กำลังต่อยอยู่ เพิ่นกำลังต่อยอยู่พุ่น หารายได้เสริม โอ้ย สุกแดงยิ่งคืงเป็นได้กินแซ่บหลาย พี่น้องเอ้ย สีแดงอ่องต้อง เป็นได้กินแซ่บหลายพี่น้อง กินบ่ได้ ปากสิเปื่อย <laughs> มันคันเด้พี่น้อง เป็นตาแซ่บอยู่ แต่ว่ากินบ่ได้ ปากสิเปื่อย หารายได้เสริมพี่น้องเอ้ย